เอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมใครที่เป็นขาเมาส์ขาเผือกมามุงกันตรงนี้เพราะอะไร เพราะวันนี้เรามีคำตอบจากปากของสาวเต้ยว่าคนที่ไปร่วมทริปกับเต้ยเนี่ยใช่ไมค์ พิรัชต์หรือเปล่า คือตอนนี้หลายคนนะเขาพุ่งเป้าไปที่หนุ่มไมค์ พิรัชต์เพราะว่าก๊อฟพิชยะพี่ชายเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอ๊ะทริปนี้เนี่ยใครหนอรองเท้าคุ้นๆนะขนาดปิดหน้านะเนี่ย
แต่ก็สูงสัดส่วนนะใช่
ก็ได้อยู่นะ
คุ้นอยู่นะ
ก๊อฟพิชยะไม่พอสาวพลอยเชอร์มานก็เข้ามาคอมเมนต์ว่านี่เธอฉันจำเส้นเลือดที่แขนได้โอ้โห
ว้า ฉันก็เริ่มจำได้แล้ว
ล่าสุดเมื่อวานนี้สาวเต้ยมาร่วมงานเปิดตัวเดินวิ่งมาราธอนการกุศลเนาะก็เลยต้องถามถึงเรื่องนี้กันหน่อยน้องเต้ยเนี่ยบอกทันทีว่าโอ้โหพี่จ๋าละงงมากเลยทำไมจำได้แม้กระทั่งเส้นเลือดขนาดนี้ ก่อนจะเฉลยว่าจริงๆหนุ่มปริศนาคนดังกล่าวที่ว่ากันมาเนี่ยก็คือไมค์ พิรัชต์จริงๆจ้า คืออย่างนี้ค่ะเต้ยเนี่ยเขาชวนไปถ่ายคอนเทนต์ลง channel หนีตามเต้ยของตัวเองก็เลยมีภาพออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละลองไปฟังเสียงเต้ยดูหน่อยค่ะ
เป็นไม้นั่นแหละค่ะ อ้าว เฉลยเฉย เขาบอกว่าไม้แน่ๆเลยจำได้เพราะเส้นเลือดที่แขน คนเราสามารถจำกันได้ด้วยเส้นเลือด เรารู้จักกันมานานมากๆเลยค่ะเป็น10 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนห่างๆกันไปแต่ก็มีเท็กซ์คุยกันบ้างค่ะแบบก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรแบบนี้เป็นเพื่อนที่ดี ถ้าทุกคนมีความสุขก็เอาที่มีความสุขเลยค่ะ ทำงานค่ะวันนั้นค่ะไม่ทำอะไรก็ทำงานไปค่ะ
ยังไง
ดูทรงว่าตอนนี้วาเลนไทน์น่าจะยังโสดอยู่แต่ก็หลังจากวาเลนไทน์มาแล้วไงก็ไม่รู้ยังโสดเหมือนเดิมหรือเปล่าคืออย่างนี้ค่ะวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยเต้ยเนี่ยเขาอิจฉาคนมีคู่อย่างเพื่อนซีเขาไงเจมส์จิรายุซึ่งก็มีเข้าไปคอมเมนต์แซวเพื่อนอยู่เหมือนกันด้วยน้ำเสียงโทนต่ำว่าจ้า
โอ้เสียง
ยาวแบบนี้เลย ส่วนสถานะตอนนี้เต้ยบอกว่าโสดสนิทพี่ไม่เหงานะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขามีเพื่อนเพื่อนเขาคือใครรู้ไหมจ๊ะก็ตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเพื่อนก็คือไมค์ พิรัชต์ไง
ว้ายอันนี้ก็อาจจะเป็นเพื่อนในอนาคต in the future หรือเปล่าเป็นคนรู้ใจในอนาคตหรือเปล่า
ตอนแรกคิดไม่ออกพอบอกก็ใช่เลยไมค์ พิรัชต์เนาะ
เนาะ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 ได้อยู่นะ
จริงวาเลนไทน์เต้ยยังเหงาเราเหลืออะไรอ่ะไม่เหลือไม่ต้องเศร้าไปคุณผู้ชม